สวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้นะได้ปลา ดอกไม้นะ ดอกไม้ตัวสั้นมา2ตัวยังสดๆนะเห็นไหมตายังใสกิ๊กอยู่เลย นะครับผม นะอันนี้ผมตัด เรียบร้อยแล้วนะ ใช้มีดอิโต้นะส่วนมีดที่ผมทำมานะจากชอม่วงหวานใช้ตลับลูกปืน <laughs> ทำเนี่ยนะ น้ำหนักมันไม่เยอะนะฮะผมก็เลยเสียบไว้จนขึ้นสนิมแล้วไม่ได้ใช้นะฮะ ชอบใช้ของใหญ่ของหนัก <laughs> นะครับผม นะฮะ น้ำหนักมันได้นะขูดเกล็ดอะไรตัดอะไรเนี่ยนะเฉือนมันก็ ส่งได้ยาวนะครับผม อันนี้ปลากระพงขาวนะฮะเช้านี้ประมาณ3กิโลเศษๆนะเดี๋ยวยังไม่ได้ถอดเกล็ดนะฮะก็ยังสดอยู่นะหนึ่งดูตาว่าใสกิ๊กหรือเปล่าสองดูเหือกเห็นไหมเหือก สีออกชมพูแดงนะหรือว่าสีน้ำตาลแดงนะครับผมอันนี้คือปลายังสดนะครับผม นะ ก็ ความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวทองคำนะฮะทำมาให้กินเพื่อกินนะเหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นถ้าเหลืออีกก็แบ่งปันนะครับผม <laughs> แต่ไม่ขายนะครับผมนะ ความสุขนะฮะ ของชีวิตนะฮะทำหลากหลายออกไปต่อสู้ในทะเลนะออกมาทำงานในสวน ออกมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นหน้าที่ชีวิตแล้วก็ไปขอนแก่นก็ไปดูลูกดูภรรยา แล้วก็ดูแลตัวเอง อยากจะดูกิ๊กด้วยแต่เมียดุมากเลย <laughs> สวัสดีครับผม